ตัวว่าอะไรยิ่งอะไรก็บ่จักแล้วอยากฮู้อยากเห็นนี่มันกับตานี่แหละ
เออ จะเอาใส่มาให้กินหรือไปซื้อน้ำเขาหรือหมูเขาไต่ก็บ่จัก
แต้มแรกมาแล้วครับลงประมาณสิบนาทีครับไปเดี๋ยว
ผมมาหาเมื่อประมาณสามสิบนาทีได้ตัวตัวนึง
พี่น้องเนาะตั้งใจมายิ่งไปเฮ็ดกินซื้อครับอ่ะแต่สามแต้มครับ นะครับไปยิงชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนะครับ สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องเด็กบ้านนอกครับอยู่กับผมทักกีนะครับ เอ๊ะวันนี้ แม่เพิ่นแม่กับหน้าครับเพิ่นอยากไปมึงยิงหนูครับ เห็นไปยิงทุกมือทุกมือ
โอ้ยคนซาคนดังเนาะก็อยากไปเห็นตัว
สิไปล่าหนูแล้วมื้อนี้
เห็นไปยิงทุกมือทุกมือมาจักไปยิงหนูหรือไปสื่อหนูนะ
ไปเฮ็ดแบบไหนจังมาได้สิไปเบิ่งกันแล้วเพชรจังเอาจังไหนจังได้หนูมา
ไปอยากหูวิธีเฮ็ดนะครับอยากไปมึง
บ่เคยเห็นเนาะเกิดมาจนห้าสิบปีบ่เคยเห็น ว่ายิงหนูหลายๆปานนี้เนาะก็สิไปเมืองตัว
เดี๋ยวจอดผ้าเล็กหน่อยนะครับซื้อของนะครับ ร้านก็มาพี่น้องเลย
เอ้ยสิเดี๋ยวซ่องเว้ย
จักคิดจังได้มาอยากมามื้อนี้ครับแม่บ้าน ครับแม่กับหนา คืออยากมามื้อนี้
ว้าย
โอ้ยก็ว่าได้หนูหลายอยากไปเมือง
หนูหลายอยากมาเบิ่งตัว
ตัวว่าอะไรยิ่งอะไรก็บ่จักแล้วอยากฮู้อยากเห็นนี่มันกับตานี่แหละ
เออ จะเอาใส่มาให้กินหรือไปซื้อน้ำเขาหรือหมูเขาไต่ก็บ่จัก
อืม
ตั้งแต่ไปยิงหนูมาก็มาเฮือนนี่ก็บ่ได้ เพิ่นก็บ่โมโหได้ว่าไปยิงอยู่ไสบ่ได้มึงคลิปมึงหยังนะเพิ่นก็เลยอยากรู้ว่าไปหาอยู่ไสหากินอยู่ไส
อ่ะ ไอ้ทักเนี่ยนะครับแต้มหนึ่งนะครับ เฮาเฮาถามมาลุ้นใส่กันนะครับ อ่ะ อ่ะนะครับเฮามาลุ้นใส่กันนะครับ
อุ้ยถ้าบ่ยิงซ้ำนี่บ่ได้กินเลยครับ ยิงแต่บ่เข้า ปื๊ด ใส่นี่ครับ อุ้ยเอฟครับเอฟเอฟ โอ้ย หุ่น อ่ะ ใส่งามครับอยู่นี้ไม่เจ็ดแปดขีดหมดแล้วครับ เอ๊ะมื้อนี้ก็จะบ่หาหลายนะครับ สิยิงประมาณสักสามสี่ตัวจะพาไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ ตั้งใจมาหายิงหนูปานใดครับก็มันเป็นหมายเก่าหมายนี่มันห่างเนี่ยครับแต่ยังมีเป็นบางจุดก็ก็จะล่องยาวมึงไปเรื่อยนะครับก็ จะได้หมานจักสี่หาตัวสามสี่ตัวก็พอครับวันนี้อ่ะวันนี้ แต้มแรกหมานแล้วครับลงประมาณสิบนาทีครับไปเดี๋ยวเก็บผมอยากเก็บครับแป๊บนึงอย่าเพิ่ง โอ้ เกือบบ่ได้กินกันเนี่ย เกือบบ่บอกครับ
อ่ะนี่นะครับใส่นะครับ
เกือบบ่ได้กินแน่นอนครับบ่ยิงซ้ำ
ถือว่าใส่สวยนะครับ
ใส่สวยครับใส่สวย
ไปลุ้นไม้ต่อไปครับ อ่ะนี่นะครับแต้มหนึ่งครับ
นี่เลยบาด อ่าของแท้อีหลีเลยนี่
เอฟครับ ใส่บักเอฟครับนี่
โอ้ย สมมาหาเมื่อวันสามสิบนาทีได้ตัวตัวนึง ทำไมคือสิไปได้เศร้าสามสิบตัวกันแบบ ไปใส่รถไปถ่าเด้อ เดี๋ยวสิไปอ้อมกินแซ่บๆพักซี่ก็เตรียมไว้แล้ว
ไปครับ รุ่นไม้ต่อไปครับ
ใช่ใช่ครับ
รถท่าน อ่ะ ไอ้ทักไปยิงนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตามนี้ไว้ครับ ใส่ง่ามครับ หุ่นหมูมันหลายตัวครับ มันไกลกว่ายิ่งมาถึงว่าแล้วย่างมาถึง อ่ะเดี๋ยวเก็บแต้มนี้ก่อนครับ ก่อน ทำนี้ โอ้ยขึ้นมา ตกไปอย่างเงี้ย
ปิดกล่องเลยดิ
เดี๋ยว ไปก่อน โอ้ย ใส่สวยครับใส่สวยโอ้ยมันขึ้นมากพี่น้องมันขึ้นมาสองตัวสามตัวยิงไม่ทันมัน อ่ะใส่สวยครับแต้มสองเก็บไปก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อน
อ่ะ ไอ้ทักนี่อีกแล้วนะครับแต้มที่สามนะครับ มามาลุ้นใส่กันนะครับ
อ่ะ แต้มจุ้มจิ้มอีกแต้มหนึ่งครับ
เหยียบหนู
ว้าว อ่ะมันมันครับมันมัน โอ้หนูหลายแฮงครับไม้นี่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ อ่ะ อ่ะพี่น้อง เฮาก็ยิงสาม นี่ได้สามแต้มนะครับเดี๋ยวเฮาก็จะเดินทางกลับบ้านไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ
พอแล้วพอแล้ววัน
ตั้งใจมายิงไปเฮ็ดกินซื่อครับอ่ะได้สามแต้มครับ
แอะสามตัวใหญ่ๆเลย
อ่ะสามแต้มครับบักเอฟตัวหนึ่งเบาตัวหนึ่งแล้วก็จุ๋มจิ้มตัวหนึ่งนะครับไปเฮ็ดกินนะ
เอากินซ้ำนี่พอดี
กลับบ้านครับ เนาะมันยิงชั่วโมงกว่าๆครับ
ซ้ำนี่ละบ่ต้องเอาหลายมื้อนี่
ไปเดินทางกลับบ้านครับ อ่ะพี่น้องครับสรุปได้ หาแต้มครับมันยิงสุดท้ายบ่ได้ลงไปทายนะครับก็ถือว่าหมานครับไปยิงชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนะครับพอดีแม่เพิ่นกับหน้าเพิ่นอยากไป เด่นไปหยังซื้อครับอยากไปเมืองเนาะเพิ่นอยากไปเมืองอยากไปนั่นครับก็เลยไปยิงพากันยิงมาเฮ็ดกินนะครับนี่ก็ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มครับไปยิงไปยิงบางช่วงประมาณสองทุ่มนี่นะครับยิงแป๊บเดียวครับก็ได้มามีแต่ใส่งามมาใส่กำลังเป็นเบานี่สามตัวเป็นเบาครับรุ่นเดียวกันอีกตัวหนึงนี่บักเอฟเลยครับ รุ่นเจ็ดขีดแปดขีดคนนะครับเจ็ดขีดมีแท้ครับเดี๋ยวนี้ แล้วก็รุ่นจุ้มจิ้มตัวหนึงนะครับเนาะว่าจะยิงปักว่าก็ให้ หมูมันมานะครับปกติก็สิบ่ยิงหรอกใส่นี่ครับแต่ว่าก็เห็นมันหลายนะครับ อยู่หันอ่ะวันนี้ผมก็อยากเฮ็ดกินกันเลยนะครับเนาะสีออมกินกับแม่กับหนานะครับกับแม่บ้านเนาะกับน้องกร อยู่กันสี่หาคนครับอ่ะหมานครับวันนี้เดี๋ยวอีพี่นี่ก็จะอาจจะบ่ยากครับไป พาเพิ่นไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะแม่เพิ่นอยากเห็น อ่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอยู่กับผมทากิกับช่องเด็กบ้านนอกครับใครอยากติดตามไปติดตามในช่อง YouTube นะครับหมกไฟอีสานนะครับที่เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับผมผมเห็นนั่นเห็นนี่เกี่ยวกับเกี่ยวกับชีวิตนะครับก็ไปติดตามใน ช่อง YouTube ได้นะครับของไฟอีสานครับอยู่กับผมทากิคือเก่าครับไป เฮ็ดอยู่ให้กินกันครับ